ในพระพุทธศาสนา บาตรไม่ใช่เพียงภาชนะใส่อาหาร แต่คือหัวใจของการโปรดสัตว์ คือสะพานบุญระหว่างผู้ให้กับผู้ปฏิบัติ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักบาตรใบหนึ่ง ที่ไม่ได้มีเพียงเหล็กและไฟ แต่มีศรัทธา มีกรรม มีคำอธิษฐาน และมีเทวดาพญานาคคอยรักษา นี่คือเรื่องบาตรกินบ่บกจกบ่เสี้ยง ของหลวงปู่ชอบฐานสโม ศิษย์เอกสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต เรื่องราวนี้ไม่ใช่นิทาน แต่เป็นบันทึกจากพระผู้ใกล้ชิด และเป็นธรรมที่ยังมีชีวิตอยู่จนถึงทุกวันนี้ หลวงปู่ชอบท่านว่า ตอนปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เฒ่าแก่พวกกรุงเทพได้ติดตามหลวงปู่ฟั่นอาจาโร ไปกราบหลวงปู่ขาว อนาลโย ที่วัดถ้ำกลองเพล หนองบัวลำพู หลวงปู่ขาวท่านบอกเฒ่าแก่พวก ให้หาบาตรกับพระไตร เอาไปถวายหลวงปู่ชอบ หลวงปู่ฟั่นท่านบอกเฒ่าแก่พวก ให้ไปสั่งช่างที่บ้านบาตรกรุงเทพ ตีบาตรเหล็ก ขนาด เก้า นิ้วขึ้นมาหนึ่งใบ เอามาถวายหลวงปู่ชอบ หลวงปู่ชอบว่า เฒ่าแก่พวกก็เอาบาตรใบนี้กับผ้าไตรมาถวายท่าน ตอนในพรรษาปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ที่พักสงฆ์กม ยี่สิบเจ็ด ตำบลคูคต อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี หลวงปู่ชอบ เฮากะเอาบาตรเฒ่าแก่พวกอันนี้ไปบิณฑบาตโปรดสัตว์ จนนับบ่หล่อน จนนับไม่ถ้วน เฮาบอกเฒ่าแก่พวก พวกเอ๋ยบ่ว่าเจ้าสิเกิดมาในชาติใดๆต่อไปนี้ ก็ขอให้เจ้านั้นกินบ่บก จดบ่เสี้ยงเด้อ หลวงปู่ชอบท่านว่า เหตุที่หลวงปู่ขาวกับหลวงปู่ฟั่นบอกเฒ่าแก่พวกให้เอาบาตรกับผ้าไตรมาถวายท่านนั้น ก็เพราะว่าเฒ่าแก่พวกนั้นมีศรัทธาในพระศาสนา อุปถัมภ์อุปถากครูบาอาจารย์กรรมฐานรุ่นเก่ามาหลายองค์ เฒ่าแก่พวกเคยคิดอยากจะบวชหลายครั้ง แต่ก็ไม่สำเร็จผลสักครั้ง ทุกครั้งที่คิดว่าจะบวชก็จะมีอุปสรรคในเรื่องนั้นเรื่องนี้ทุกครั้งไป จนสุดท้ายตนเองก็ไม่ได้บวช ด้วยเหตุอันนี้ หลวงปู่ขาวกับหลวงปู่ฟั่น จึงบอกเฒ่าแก่พวกเอาบาตรกับผ้าไตรมาถวายหลวงปู่ชอบ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ตอนท่านจำพรรษาอยู่ที่พักสงฆ์กม ยี่สิบเจ็ด หลังเฒ่าแก่พวกถวายบาตรให้แล้ว หลวงปู่หลุยจันทสาโร กับหลวงพ่อบัวคำมหาวีโร ก็พากันเอาบาตรเหล็กใบนี้ไปบ่มเผาไฟ เพื่อทำลายสีเหล็กเดิมให้กลายเป็นบาตรสีดำ บาตรหลวงปู่ชอบนี้ท่านจะไม่ให้เผาจนเกิดเป็นสะเก็ดระยิบระยับ ภาษากรรมฐานอีสานบ่มบาตรจะเรียกกันว่าไฮบาตร หลวงปู่ชอบท่านว่า ถ้าเป็นสมัยที่องค์ท่านหลวงปู่มั่นยังอยู่นั้น ถ้าพระเณรองค์ไหนใช้บาตรที่บ่มไฟจนเป็นไฮระยิบระยับแบบนี้เข้ามาหาท่านแล้ว พระเณรผู้นั้นก็จะถูกองค์ท่านดุเอา ท่านว่าอย่างตอนที่หลวงปู่อ่อนญาณสิริ กับหลวงปู่ฟั่นอาจาโร พากันมาปฏิบัติกับองค์ท่านหลวงปู่มั่น ที่บ้านป่าเมี่ยงแม่สายเชียงใหม่ ครูบาอาจารย์ทั้งสองท่าน ก็เคยถูกองค์ท่านหลวงปู่มั่นดุเอาในเรื่องกรรมฐานบริขารงาม เท่าแก่พวกนี้จะเป็นบุคคลในอดีตลูกศิษย์ที่หลวงปู่ชอบท่านจะเอ่ยชื่อให้ฟังอยู่บ่อยๆ ตนเองเรียนถาม เท่าแก่พวกที่ครูบาอาจารย์ว่าถึงนี้ เคยมีอะไรได้ร่วมกันมาก่อนไหม หลวงปู่ชอบท่านว่า เท่าแก่พวกคนนี้เคยเกิดเป็นพ่อของท่านอยู่ที่พม่า ในชาตินั้นท่านหลวงปู่ชอบไม่ได้ครองเรือนมีครอบครัวกับผู้ใด เพราะตนเองออกบวชเป็นฤาษีจนได้มาเป็นอาจารย์ฤาษีเมืองยอนสอนลูกศิษย์ ตนเองถาม เท่าแก่พวกคนนี้ กระผมยังไม่เคยได้เห็นเขาเลย ตอนนี้เท่าแก่พวกคนนี้เขายังมีชีวิตอยู่หรือไม่ องค์ท่านว่า เท่าแก่พวกตายนานแล้ว ก้อนตายเท่าแก่พวกเขาก็ได้ใส่บาตรเรา บาตรที่เขาใส่ก็เป็นบาตรที่เขาถวายเราใบนี้แหละ เวลาใส่บาตรเราแต่ละครั้ง เท่าแก่พวกใจเขาจะมีความสุข เราบอก ปรารถนาเอาเด้อพวกเอ่ยเท่าแก่พวกปรารถนาอันเดียวกัน คือกับพ่อเสียงหมุนบ้านม่วงไข่นายมุนเทียนสวัสดิ์ภักดี ชาติหน้าขอให้ข้าพเจ้าได้บวชแล้วรู้ธรรม หลวงปู่ชอบ บาตรเฮานับตั้งแต่บาตรเท่าแก่พอถวายมาเฮาสิอธิษฐานจิตลงไปในบาตรใบนั้นๆ ถ้าผู้ใดปรารถนาเป็นไปในทำนองครองธรรมแล้ว ผู้ใดใส่บาตรนี่ก็ขอให้กินบ่บก จกบ่เสียง ตนเองผู้บันทึกถาม ตอนนี้เท่าแก่พวกนั้นอยู่ที่ไหน หลวงปู่ชอบท่านว่า อยู่สวรรค์ชั้นดุสิต อยู่ที่เดียวกันกับพ่อบักฮง อึ่งปิงไทยหนองบัวลำพู
แทรกเรื่อง พ่อบักฮง หรืออึ้งปิงไทย ลูกศิษย์หลวงปู่ชอบคนนี้ เป็นชาวจังหวัดหนองบัวลำพู ประสบอุบัติเหตุรถชนกันเสียชีวิต เมื่อในพรรษาปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ซึ่งตอนนั้นหลวงปู่ชอบท่านจำพรรษาอยู่ที่วัดพุทธรัตนาราม เมืองเคลเลอร์ รัฐเท็กซัส ประเทศสหรัฐอเมริกา วันที่หลวงปู่ชอบท่านว่า พ่อบักฮงตายนั้นเป็นตอนบ่ายสี่โมงกว่า เวลาของรัฐเท็กซัส ขณะที่ตนเองนั่งเฝ้าอยู่ หลวงปู่ชอบท่านก็บอก โบย กับโคกมน ปิงไทย พ่อบักฮงตายแล้ว ตนเองถามครูบาอาจารย์ รู้ได้ยังไง ใครมาบอก หลวงปู่ชอบท่านบอก พ่อบักฮงมาบอกเราเอง ตนเองถามองค์ท่าน พ่อบักฮงเป็นอะไรตาย หลวงปู่ชอบท่านบอก รถชนกันอยู่หนองวัวซอ องค์ท่านบอก โบย ให้ท่านอยู่นี่เด้อสิมีคนอโหลมาบอก หลวงปู่ชอบท่านจะเรียกโทรศัพท์ว่าอโหล
พอสามทุ่มในเท็กซัส ลูกสาวอึ้งปิงไทยก็โทรมาบอกว่า พ่อบักคงนั้นเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถชนกันที่หนองวัวซอ ตนเองได้ยินแบบนี้ก็ถึงกับสามอึ้งไปเหมือนกัน อึ้งแรกรู้สึกเสียใจที่อึ้งปิงไทย พ่อบักคง หนองบัวลำพูคนนี้ตาย ทั้งๆทที่ก่อนหลวงปู่ชอบจะมาจำพรรษาที่อเมริกา พ่อบักคงคนนี้ก็ขอนิมนต์ให้หลวงปู่ชอบจำพรรษาที่ประเทศไทย พ่อบักคง อึ้งปิงไทยคนนี้ในอดีตเขาจะเดินสายทำบุญกับครูบาอาจารย์กรรมฐานรุ่นเก่า ร่วมกันกับเท่าแก่กิมกาย คุณธเนศเอียสกุล เจ้าสัวกระทิงแดง คุณเฉลียวอยู่วิทยา วันเปิดเจดีย์พิพิธภัณฑ์ องค์ท่านหลวงปู่อ่อน ญาณสิริ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ท่านทั้งสามคนนี้ยังได้ร่วมกันใส่บาตรองค์ท่านหลวงปู่ชอบ ฐานสโม คุณเฉลียว คุณภาวนา อยู่วิทยา เท่าแก่กิมกาย อึ้งปิงไทย พ่อบักคง คุยอะไรกับองค์ท่านหลวงปู่ชอบ ที่กระทอบยืนตาย วัดป่านิโคธาราม เราก็จำได้ทั้งหมด ที่ครูอาจารย์ท่านบอกเราจำไว้บวยๆ อึ้งที่สองคืออึ้งในความรู้จริงของท่านพระอรหันต์หนึ่งไม่เป็นสองในความรู้ อึ้งที่สามคืออึ้งตอนที่องค์ท่านบอก พอรถชนกันแล้ว ปิงไทยพ่อบักคง กระวนกระวายในเจ็บ จิตเขาระลึกถึงเรา เราเลยรู้ เราไปหา บอกปิงไทยปิงไทยมาทำบุญกับเฮา จิตปิงไทยระลึกถึงบุญกับเรา จิตเขาก็ขาดธาตุขันธ์กันในตอนนั้นเลย จิตเขายินดีในบุญก่อนตาย เขาก็เลยได้ไปเกิดอยู่ในสวรรค์ชั้นดุสิต ถามองค์ท่านว่า ครูบาอาจารย์ไปตอนไหน ทั้งวันนั้นข้าน้อยก็เฝ้ากันอยู่อย่างนี้ องค์ท่านบอก คนมีรถกับไปรถ คนมีฤทธิ์กับไปฤทธิ์บ่มีอีหยังมากกั้นจิตกั้นใจเฮาได้ เราก็ก้มหมอบกราบที่ตากบอกท่าน ผู้เพื่อนเป็นใหญ่ใจธรรมนี้ เว้าจาอันใดกระแซบกระนัวเนาะ ครูอาจารย์ท่านก็ตบหัวเราเล่น บาทใบที่เท่าแก่พวก ถวายหลวงปู่ชอบเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด หลังจากสร้างพิพิธภัณฑ์เพื่อเก็บบริขารหลวงปู่ชอบที่วัดป่าโคกมนเสร็จในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก หลวงปู่ชอบท่านก็ให้นำบาตรใบนี้ของท่าน ไปเก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑ์อัฐบริขาร วัดป่าโคกมน บาตร กินบ่บกจกบ่เสี้ยง ใบแรกขององค์ท่านหลวงปู่ชอบ ฐานสโม ใบนี้จึงได้อยู่ที่นี่ บาตร กินบ่บกจกบ่เสี้ยง มีกิน มีใช้ ไม่อดไม่อยาก ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ องค์ท่านหลวงปู่ชอบให้เอามาเก็บไว้ที่กุฏิทรงไทยที่วัดท่าแขกเฉียงคาน กุฏิทรงไทยวัดท่าแขกหลังนี้ พระอาจารย์แดงจันทวังโสสร้างขึ้นมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เพื่อเป็นที่พักขององค์ท่านหลวงปู่ชอบ ฐานสโม ในเวลาที่องค์ท่านมาโปรดเมตตา ผู้ลึกลับอยู่ในแม่น้ำโขง บาตร กินบ่บก จกบ่เสี้ยง ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ของหลวงปู่ชอบ องค์ท่านถึงให้นำเก็บมารักษาไว้ที่นี่ โดยองค์ท่านสั่งไว้ บาตรเฮานี่ เทวดาพญานาคเขารักษา ถึงเวลามันสิมีเหตุให้เกิดขึ้นเอง เรื่องบาตรใบนี้ สอนเราไม่ใช่เรื่องอัศจรรย์ แต่สอนเรื่องศรัทธา กรรม และจิตสุดท้ายก่อนตาย บุญไม่ใช่สิ่งที่ทำเพื่อโชว์ แต่คือสิ่งที่ติดตามจิต ข้ามภพ ข้ามชาติ หากคลิปนี้ทำให้ท่านระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย อย่าลืมกดติดตามช่อง เพื่อร่วมเดินทางในเส้นทางธรรมไปด้วยกัน สาธุ